นะเหตุการณ์ต่อไปที่จะพาไปดูนะคะเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับผู้ที่ขับขี่รถยนต์เพราะว่ามีชายคนหนึ่งคุณ
อืม
อยู่ๆเขาก็วูบไปแบบกระทันหันนะคะตอนที่นั่งอยู่บนรถอ่ะวูบไปเลย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้
เขาคือน็อกไปเลยค่ะคุณ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ฟื้นหรือยัง
อุ๊ย
อุ๊ย
ค่ะ
คือ
สลบคาพวงมาลัยเลยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณนั่งอยู่ดีๆอุ้ยปุ๊บป๊อกเลยป๊อก
โอ้โฮ
ไม่รู้ตัว
ดังป๊อกเลยนะ
ใช่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตัวค่ะดิฉันคิดว่าหลายๆคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้
ค่ะ
นะ
จริงๆไม่คว่ำหน้าก็หงายหลัง
เออ
มันมีอยู่สองอย่าง
เออ
จ้ะ
ใช่
บางทีเราก็ไปขึ้นรถเราก็ต้องปรับนะไม่ว่าจะเป็นปรับเบาะปรับพวงมาลัยปรับกระจกอะไรต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางอะนะเพื่อความปลอดภัยแต่ทีนี้คือยังไม่ทันออกรถเลยค่ะ
เออ ปรับเบาะ เออ ใช่
ค่ะ
สลบแล้วค่ะ
นี่
โอ้โฮ
คือสมองเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไหลมาอยู่ข้างหน้าหมดแล้ว
เอาจริงๆนะไอ้ข้างข้างหลังก็ไม่เจ็บเจ็บตอนหัวกระแทกพวงมาลัยนี่แหละฉันว่าจริงๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยหน้าจุ่มพวงมาลัยไปแบบนี้นะคะ
เออ ก็ใช่อะสิ เออ เออ
ทางที่ดีคือปรับเบาะก่อนนะเนี่ยถูกแล้วไม่ต้องขับไม่ต้องปรับไปขับรถไปนะ
ใช่ อืม
ขึ้นรถเช็คก่อนปรับก่อนอันนี้คือถูกต้องแล้วแต่ว่าดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนมีเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นก็
ครับ
ค่ะ
ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ไอ้เบาะคนขับน่ะปรับได้ไม่มีปัญหาหรอก
ใช
เออแล้วยังไง่
เบาะข้างคนขับอย่าไปปรับบ่อย
ถ้าปรับแล้ว
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ปัญหาเกิด
ยังไงอะ
องศามันไม่เท่าเดิม
องศามันไม่ได้แล้วมันนั่งไม่สบาย
แล้ว มีคำถามว่า อ้าว ใครนั่ง
ฮะ
ไม่รู้สิ
อ้า
ตอบไม่
ทำไมทำไม
วเรื่องใหญ่
ได้หรอก
เอ็นขนาดนี้
เออ
ทำไมมันนั่งตรงจัง
ปรับเบาะข้างนี่มีปัญหาตลอด
นี่ปกติไม่ได้องศานี้นะ
แล้วที่สำคัญนะ ถ้ามีร่องรอยแบบว่ามีไอ้แวบๆแวบๆเนี่ยแล้วก็
กริตเตอร์
ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหน
อุ้ยคุณเคยมีประสบการณ์เหรอ
อุ๊ย
เคยฟังเพื่อนมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเพื่อนเนี่ย เพื่อนคุณคือใครดิฉันอยากรู้แล้ว
อยากรู้จักเพื่อนคุณจังเลยตอนนี้
<chuckles>